สวัสดีครับพบกันกับอ้ายบ่าวอาร์ตนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการเฮ็ดอาหารปลาอีกสูตรหนึ่งนะครับ สูตรนี้นะครับกินดีแห้งคือกัน แล้วก็ลดต้นทุนแบบหลายนะครับ ผมนำเข้ามาเบิ่งครับ อันนี้นะครับผมจะเป็นอ่าล่ำออนนะครับล่ำออนนะครับ ตัวนี้คือขี้บักพร้าวนะครับขี้บักพร้าว ส่วนตัวนี้เป็นหัวอาหารปลานะครับ หัวอาหารปลา แล้วส่วนตัวนี้นะครับ เป็นหัวเชื้อนะครับ หัวเชื้อผสมเหยื่อตกปลาสวายนะครับ หัวเชื้อตัวนี้นะครับ เป็นตัวแปรเลยนะครับออกกินฉุนแห้งนะครับปลามักนะครับ กินเด็ดปลาทุกชนิดนะครับ อ่านะครับ ที่นี่มาถ่าวความเก่านะครับถ่าวความเก่าอ่าอ่าที่นี่นะครับถ่าวความเก่านะครับอ่าคลิปแรกนะครับของผมจะเฮ็ดหัวอาหารปลาซึ่งมันจะมีก็คือเป็นขี้มะพร้าวแล้วก็จะมีอ่าล่ำนะครับแล้วก็จะมีหญ้าหวานแล้วก็จะมีกากน้ำตาลนะครับ แต่ว่าเขาจะตัดออกคือหญ้าหวานกากน้ำตาลนะครับ ที่นี่มันจะลดต้นทุนออกไปสองอย่าง ที่นี่คำถามคือมันเหลือซ้ำนี่นะครับเหลือแค่ขี้มะพร้าวแล้วก็ล่ำอ่อนแล้วก็หัวอาหารปลาอ่าฟิชเฟอร์แช่น้ำนะครับแล้วก็หัวเชื้อนะครับ หัวเชื้อปลาสวาย คำถามคือปลากินดีบ่นะครับ ผมบอกเลยว่าปลากินดีนะครับปลากินดีแห้งนะครับ ผมเฮ็ดมาแล้วนะครับ โอเคครับเดี๋ยวมาเบิ่งวิธีการทำกัน นี่นะครับที่นี่นะครับอ่า ก็จะเป็นวิธีการผสมนะครับ ผม เดี๋ยวผสมให้เข้ากันนะครับ ผสมเครื่องผสมปูนนี่นะครับ เพราะว่า ผมกรรมกรเก่าเลยครับนี่ นี่นะ ผสมให้เข้ากันนะครับ สูตรนี้นะครับเขาจะ ลดต้นทุนลงก็คือจะเป็นหญ้าหวานนะครับบ่ต้องนะครับ หญ้าหวานบ่ต้องนะครับแล้วก็กากน้ำตาลนะครับบ่ต้องนะครับ อี เอ็ม บ่ต้องนะครับตัดออกนะครับ แต่เขาจะเพิ่มมานะครับ สิ่งที่เขาจะเพิ่มก็คือจะเป็นหัวเชื้อนะครับ หัวเชื้ออ่าผสมเหยื่อตกปลาสวายนะครับ หาปริมาณหลายขนาดนี้นะครับ เกือบเต็มกระบะปูนนะครับก็คือขวดหนึ่งนะครับผม ตอนนี้คือลำอ่อนนะครับ นี่คือลำอ่อนนะครับลำอ่อน ผสมใส่กับกากมะพร้าวนะครับ กากมะพร้าวนี่บอกนะครับ ว่าได้เขาได้หลายเขาได้แห้งดีนะครับ นะครับ ที่นี่เข้ากัน นี่ครับหัวเชื้อ ครับ
ดมเบิ่ง
นี่หัวเชื้อนะครับ โอ้กินสุดยอดนะครับ นี่นะครับเทลงไปเบิดขวดเลยนะครับ เอาผสมใส่กับอาหารเท่านี้ละ ครับเขาก็จะออกมาเป็นสีประมาณนี้ ตัวนี้เป็นหัวหารปลาดุกนะครับที่ห่อฟิตเฟิร์สนะครับ ปลากินดีนะครับ
ดมบ่
ครับผสมแบบนี้นะครับ เทไปหมดเลยนะครับ นี่นะครับ นี่เราทำการผสมนะครับ ผสมให้เข้ากันอีก นี่นะครับ ออกมาก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับผมผสมเรียบร้อย ที่นี่นะครับเขาก็จะปั่นนะครับปั่นก่อน แบบนี้นะครับ โอเคครับมาถาเบิงวิธีการปั่นก่อนกันนะครับที่นี่ ก็สูตรนี้นะครับ บอกว่า เสียค่าต้นทุนลงไปอีก สองสาม อย่างนะครับ ถามว่าปลากินดีบ่ปลากินดีขึ้นกันนะครับโอเคครับเดี๋ยวมาเบิ่งการปั่นก่อนกันนะครับ นี่นะครับเขาก็สิปั่นก่อนนะครับ แต่ก่อนนะครับอ่า อ่าแต่ก่อนนะครับผมก็บ่ได้ปั่นก้อนใหญ่ขนาดนี้นะครับที่นี่บ่จำเป็นนะครับเขาปั่นปั่นก้อนใหญ่เลยนะครับบ่บ่ต้องไปว่าปั่นก้อนน้อยมันซ่านะครับสมมุติสมมุติว่าบ่จำเป็นต้องแห้งแห้งนะครับว่าแต่มันหมังนะครับเราก็สามารถเก็บเขาในรังรังโฟมได้ ถึงมันจะกินอัพก็สร้างมันนะครับแห้งอัพเท่าไรแห้งกินดีนะครับปลา นี่นะครับอ่า เวลาเราไปให้เขานะครับ อย่าอย่าไปโยนลงเบิดก่อนจังซี่นะครับเพราะว่า ถ้ามันได้แห้งแล้วมันจะกินยาก เฮาเฮาบีเครื่องนะครับจังซี่หมายความบีเครื่องสิไปนะครับเฮาโยนลงไปนี่มันสิมีขอบขอบปลาสิกินได้ง่ายนะครับจะเปรียบเป็นแบบนี้ นะครับ อันอันนี้อันนี้ปริมาณที่เอานี่เฮ็ดหลายแห้งนะครับเพราะว่าชุดเก่าเนี่ยเบิดไปแล้วนะครับเบิดไปแล้ว ก็เพราะว่าปลาหลายนะครับปลาเป็นเป็นสวายเป็นบึกนะครับกินหลาย สามพัน กว่าตัวนะครับ นี่นะครับก็เฮ็ดไว้ อ่าเดี๋ยวถ้าเต็มแล้วจังไดได้จะถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับผมโอเคครับ นะครับผมก็ เบิดจนได้นะครับกระบะปูนหนึ่ง นะครับผม นี่นะครับ ปั่นก่อนแบบใหญ่เลย นะครับเต็มเบิดพื้นที่นะครับ นี่ครับ ก็ก่อนเดียวเลยตัวนี้ นี่ครับ คนมือใหญ่ก่อนใหญ่เลย นะครับ เสียตอนะครับ มาปั่นซอยมือนี้นะครับ สั่งตรงมาจากพี่บูล <laughs> นี่นะครับ โอเค สุดยอดเลยครับ เยี่ยมแน่ครับ สุดยอดครับ นี่ครับ ถ้าประมาณนี้นะครับ ก็จะกินได้อยู่ราวๆประมาณ สิบห้าวันนะครับ เพราะว่าปลาผมก็หลายนะครับ สามพันกว่านะครับ นะครับ สวยงามแห้งนะครับผม โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมกับเป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับ คลิปทำอาหารปลานะครับลดต้นทุนก็คือเขาจะตัดกากน้ำตาลออกนะครับ ตัด อี เอ็ม ออกนะครับ ตัดหญ้าหวานออกนะครับ สิ่งที่เขาจะเหลือนะครับจำดีๆเลยนะครับสำหรับเกษตรกรมือใหม่นะครับ ที่อยากเฮ็ดอาหารปลาใส่เองนะครับลดต้นทุนนะครับย้ำว่าลดต้นทุนนะครับ ก็คือ หลักๆนะครับที่เขาจะใส่ก็คือขี้มะพร้าวนะครับ มีหลายสายแห่งดีนะครับ แล้วก็ลำอ่อนไปหากลางนะครับ อย่าเป็นลำแก่อ่อนไปหากลางนะครับ ที่นี่ก็จะมี เป็นหัวเชื้อนะครับ หัวเชื้อปลาสวายนะครับ หัวเชื้อปลาสวาย แล้วก็หัวอาหารปลาแช่น้ำนะครับ เป็นหัวอาหารปลาดุกแช่น้ำนะครับ จะมีอยู่แค่สี่อย่าง นะครับ ก็จะลดต้นทุนลงไปอีกหลายนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับถ้ามีประโยชน์นะครับ ผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้กำลังใจอ้ายบ่าวอาร์ตนำนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ